สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เราจะมาอยู่ที่ชลธีคอฟฟี่นะครับผมก็อยู่แถวรามคำแหงนะก็ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาที่งาน Retro PC นะครับก็จะตอนจะอยู่ข้างหลังนี้ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยก็จะมีโซนที่เป็นขายของด้วยครับสำหรับ คนที่ชอบคอมพิวเตอร์โบราณนะครับผมตรงนี้ สามารถเข้ามากันได้นะก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่งานกันว่ามันเป็นยังไงนะ โอเคก็ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้างานนะครับผมนี่ Retro PC อันนี้ครับผมก็จุดเด่นของอันนี้ก็คือเขาจะมี ชุดคอมพิวเตอร์โบราณนะครับตรงนี้ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะเฮ้นี่มันก็พวกนี้มันเป็นจอโอ้โหรุ่นเก่านะ IBM อะไรประมาณนี้นะก็ใครเกิดทันบ้างนะอันนี้โหนี่เป็นคล้ายๆฮาร์ดดิสก์นะเหมือนจานแม่เหล็กเลยว่าโหใหญ่ๆนี่ครับก็เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวเข้าไปที่งานกันแล้วว่าเป็นยังไงกันนะ โอเคนะเข้ามาในงานแล้วนะก็ สิ่งที่สังเกตก็คือเขาจะมีนี่เป็นชั้นที่แสดงเกี่ยวกับพวก ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์โบราณนะครับก็ข้างบนก็จะเป็นการ์ดจอนะรุ่นนี้ 3DFX เลยนะผมก็2ชิปด้วยนะ สมัยก่อนนี่คือล้ำมากนะผมแล้วก็ต่อมาเป็น CPU ในแบบซ็อกเก็ตเก่าๆนะไม่ว่าจะเป็นพวก Pentium 1 รุ่นแรก หรือว่าจะเป็นพวก CPU Server อะไรพวกนี้นะก็จะมาอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะก็ หลากหลายรุ่นนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีใครทันหรือเปล่าในนี้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะแบบพวก CPU AMD หรือว่า Cyrix ก็มีนะนี่ตรงนี้ Cyrix CPU นี้ก็มี Sun ด้วยนี่ด้วยนะนี่ตรงนี้นี่ครับเป็นเมนบอร์ดนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ประมาณนี้นะครับฝั่งนี้บ้างนะผมก็จะเป็นพวกเครื่อง Mac นะครับรุ่นต่างๆ ก็จะมีตรงนี้นะแล้วก็นะอันนี้เป็น G4 นะครับผมตัวนี้
ทุกสายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม็กซาลาเปานะครับ หรือว่านะครับอันนี้ G4 นะครับ และนี่ก็คือลำโพงในตำนาน Harman Kardon นะครับประมาณนี้นะครับโอ้โห ตายแล้ว Power Mac Power Mac G4 อันนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือโซนของ Mac นะครับโซนของ Mac นะครับ
นี่ IBM สมัยก่อนนะผมนี่สภาพประมาณนี้เลยพรุ่งนี้นี่คือแบบ ผมน่าจะเกิดไม่ทันเลยมั้งเนี่ยเอา98นะครับผมนี่ ครับผมคนที่ใช้คอมเก่านะครับผมก็นี่ มารำลึกความหลังกันนะครับอันนี้ PowerBook ด้วยนี่อันนี้ให้ตรงนี้ผมทันอยู่นะตัวนี้ปี 2006นะครับเป็น Windows XP แล้วก็ จุดเด่นของอันนี้คือเขาใช้ปากกาได้เพิ่งไม่แน่ใจว่ามีปากกาบอกนี่ครับคอมเก่าๆอันนี้ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโซน ชั้นล่างนะครับผมเดี๋ยวยิ่งจะมีข้างบนต่อนะ ครับก็ในส่วนของงานนะครับก็จะมีส่วนที่เป็นชั้น 2 ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ
นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ Atari 800 XL แต่ว่าเป็นเวอร์ชันพิเศษจากของพี่บีเองนะครับพี่บีทำมาก็คือ modify ให้ทุกอย่างสามารถ all in one อยู่ในจอก็คือชื่อรหัสคือ Atari 800 XL TH ครับ TH คือ Thailand คือหมายว่ามีที่เมืองไทยมีเครื่องนี้เครื่องเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ทางด้านนู้นก็จะเป็น Apple II นะครับ Apple II นี่ก็คือของพี่ประการนะครับ สามารถเล่นเกมได้ด้วยนะครับอันนี้แอดคุ้นเคยมากเพราะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องที่2แล้วก็โอ้ว้าว Atari 400 ครับ แต่ที่พิเศษคือเจ้าของโมเอาคีย์บอร์ดที่เป็นทรงรุ่นของพวกเครื่องพิมพ์ดีดรุ่นประมาณ100 ปีที่แล้ว พวกพิมพ์ดีดยุคร5เป็นแป้นกลมเขาโมเอาแป้นกลมมาใส่แบบนี้ นี่คือการเอาเทคโนโลยีในยุคแบบยุคปัจจุบันแล้วมาโมเข้านะที่ผมยอมใจนะครับเนี่ยคือคีย์บอร์ดเดิม คีย์บอร์ดเดิม แต่ว่าคีย์บอร์ดใหม่เป็นไงฮะโอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับ และนี่ก็คือแผ่นดิสนะครับโอเค นะครับ มีเครื่องคิดเลขสมัยก่อนก็ก่อนจะเป็นยุคคอมก็เป็นเครื่องคิดเลขแล้วก็นี่ก็คือ Atari 65 XE นะครับ และไป
ก็ตอนนี้นะครับก็จะมีโซนบรรยายด้วยนะครับผมก็มีพูดถึงเรื่องการสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันเนาะก็รายละเอียดก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะอันนี้ก็ น่าจะมีอีกนะประมาณนี้ โซนสุดท้ายครับก็จะเป็นโซนของโซน gaming นะครับผมก็จะเป็นเครื่องคอมที่ตั้งนี้เอาไว้เล่นเป็น เหมือนร้านเกมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เอามาสั้นๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับผมสวัสดีครับ